ขาด
หนูขอนแก่น ส่วนสมครับส่วนสม
เลิกปานใดก็ปลุกซื้อ ขาดบ่ได้แนวนี้
บลุกจิบลุกจิบ้างก็
บ่ลุกมันปลุกจนรำคาญ
สวัสดีครับดมบนาเขยเชียงครับ มื้อนี้ก็ หนูครับหนูมื้อนี้ อ้อมหนูน้ำกันครับ หนูยังไม่ทันเบิดเลยครับช่วงนี้ เดือนเมษา ขึ้นโคกขึ้นยังครับตอนนี้ มีมึงดูเนาะมื้อนี้สามแต้มครับ ทีมงานเหยี่ยวมัจจุราชพูดของแท้ นั่งเฝ้าเนี่ยครับนี่
ก็อยู่นั่งเฝ้าบ่คาบแลง
มื้อนี้ว่า ทีมงานสิว่าสิออมมันครับ เสียเหมือนกันครับน้องมื้อนี้ รถคนขาวจนพูนครับ อยากบอกอยู่ครับมื้อนี้ ของแท้ นะครับมื้อนี้ ตามเครื่องครับตามเครื่อง พริกแห้งจังแดงนะครับเนาะพริกแดงพริกแห้ง โอ้ ของแท้ของแซ่บ
คือบ่เหลียวว่ะ
นี่ครับพี่น้อง ส่วนพ่อครับเหมือน เอานะครับพี่ปักหอม สวน สวนข้างบ้านครับ ที่เด็ดนะครับที่เด็ด ดูไทยครับดูไทย ที่เด็ดครับลูกโดด หาเก็บผักครับเหมือน แต่หาใส่อ้อมหนู
ถึกน้ำเราไอ้คนถึกน้ำนะ
ผักคั่วแซ่บครับมื้อนี้ ออม
กินข้าวเด้อกัน นี่ล่ะหาเมื่อไงสิกินนี่แซ่บครับ
ย่ำเด็กครับย่ำเด็ก หาเด็กกินเด็กครับ ทีมงานเหยี่ยวมัจจุราช โอ้ยมันเสียวะ
โอ้ยน้ำมันจังเลยเนาะ
ยังมันอยู่ยังมันอยู่ โอ้ เครื่องครับเครื่องตามเรียบร้อยครับผม คือของแท้ จุบจับจุบจับ สามตัว อ้อมตัวเดียวครับตัวใส่ ใส่สามครับมือนี้ ส่วนสมมันล้วนครับหนูต้องโขกครับแซ่บๆเหมือนกันครับมือนี้ พี่พักครับ ผักกระเพาะครับ ออมแซ่บต้องกันครับยามดึกครับยามดึก หา หากินยากเลยครับช่วงนี้ ฝนตอนนี้
เดี๋ยวหาขวดกินอยากเกิน
ฝนตอนนี้ยังไม่ทันตกตกตกเล็งมาเลยครับ
ทรมานหลาย
พอกินเนี่ยครับแต่ว่าถ้าห้วยมากครับนี่ บ่เป็นแต่กินครับมันสิข้าวกินกินข้าวหนูกินสาบมันหลาย
เออบ่หอยเบี้ยเลย
นี่ขัวเรียบร้อยครับเติมน้ำจักหน่อยครับ
สู้วี
ออกบาน
สู้วี
หอมเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเอาไปสู้วี เว้นแต่เขาซีนไปสู้วีในของปิด สู้วีแบบ นะคือว่าอะไรแต่ นะ เอาไปแซ่ไดโนเจนไหม ไนโตรเจน ใส่ให้มันเป็นแมงมุมหมดแล้ว
เฮ้ ย
สู้วี
นี่ครับนี่ครับ
ของกูบ่ น้องสไป
มกกับมกนี่ปืนกับมกมกใส่ใบตองกรุงตั้งเตาหอมๆครับเลย เกลือนะครับ
สุดยอด
สุดยอดเลย
ข้าเดียวมือนี่ข้าเดียว
ข้าวเดี๋ยวครับมือสีมัน มือประมาณไล่หกจุดห้าตีสองตีสามยังไม่ได้กินเลยครับ
มามึงเอาไป
อืมหอม
มาบ่เอา
เกิดเกิดเกิด
ยังมันกดไม่ได้ฮะว่า
หนึ่ง
ว่ามันยืนไม่ต้องเครื่องถึงมาอะไร
เกิดนะครับเกิดเนี่ยออกออก
แค่ไปต้นยางผ้าไปถึงไหม ต้นบอกหน่วยสร้างง่ายเหมือนแขกต้น ไฟ หัวปากมันที่นู่นปลาไว้โอไฟมัน
ดวดครับลูกดวด ชี้มือกันไปก่อน
ไอ้เมื่อก็ว่า บ้านตื่นมาได้ยังไหม โอ้ย มัน
โอ้ เสียทุกคนป่วยอะไรทุกถ่ายปะ
ของแซ่บ มันตัวว่ามันให้หน้ามันแสบมันจะเป็นยังไง
ลูกดวด
ของแซ่บก็ของเฮ็ดเลย
เทครับเท
มามาพี่น้อง
เออเกินครับเป็นยังไงครับมือนี่
ปูลวก
เอ้ยใส่สวนสมสามครับมือนี่
มันแซ่บไปหาหมอ
หืม หาหมอยังหรอกิติเบศ
หมอเอาจักเคียงสองเคียงหมอคนที่ โอ้ยเกินแล้ว เขาเด้อเขาเด้อพี่น้องเขาเด้อ
ขอเด็กครับขอเด็ก
หาทุ่มเที่ยงขึ้นแล้ว บ่แซ่บเป็นไปบ่ได้
สอนมาสอนมา
แต่ยุบไปสามทุ่มเลย ขึ้นรถเดี๋ยว บ่ได้มาดู โอ้ยหน่อยคนแต่ว่า
อื้อหือ
พอไม่กินเงี้ยหรอกกูหรอก
หางหาง
มันต้องมือหาว่าปวดโนบ่อยากพี่ โอ้ย อยากหยังกับพ่อหาได้อยู่เสมอ บ่ได้ดูมัน ฮ้อนบ่มันแซ่บ
ไปช่วยเย็นๆห่อนก่อนแม่นบ่
อืม
ไปช่วยห่อนเย็นก่อน
อันนี้มาเด้อพี่น้อง
มามาครับป่ะ ขอ เล็กๆก่อน
เขาก็เจ้าฮ้อนแล้วล่ะ
ปั๊มเนาะ อืม ของเสียครับ จนจบ
ที่อีสานจังซี่ล่ะกินง่ายๆหาได้หาเฉพาะกิน
ว่าที่บ้านครับ
กินได้เอาที่ ที่หาได้
หาว่ากินกับเศร้าตอนนี้ไปหาไปขายมันบ่จับแนว
อืม สมห้วย
สมหวยหวานหวยสวนสมตัวนี้
ความสูตรเคยบันเสี่ยงครับเป็นแนวนี้แล้วโอ้รั่ว
เนี่ย บ่รู้ครับเขาเบื่อล้วน
ขาดจังนึงนี่
กาดแซ่บ
จะมาขาดรสดีแล้ว
บ่
นี่มันขาดนี่
โอ้ขอนแก่น สวนสมครับสวนสม
เลิกคนในกระปุกซื้อ ขาดบ่ได้แนวนี้
บ่ลุกจิบบ่ลุกที่ว่าก็
กูลูกมันปลุกจนน้ำขั้น
บ่ลุกเขาเจ้าบ่ลุกข่อยปล้น
ปลุกจนเจ้าเจ้าน้ำขั้นเจ้าก็จะปลุกอันเออเองเลย
มึงบอกเฮียงวางเลยสู้
อืม
นะ
เออ
โอ้ย กินหอดปูอยู่ข้างเงี้ยนี่เด้
ผู้ใหญ่มองหน้า
ลูกเด็กกูแตกนะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ หนูสวยงานหลายงานหนัก อืมสมไปเลย อืม อืม
กูแตกไปสู้ มึงบอก
ไม่มาอย่าลองนะอืม
นะบริส กินโดนแล้ว
อืม เนี่ย ปีนี้
อืม อืมเขาเลิกเขาเลิก สงสัยเป็นเขาเศร้าเลยล่ะ
ชื่นชมครับผมไปเลย หนูโคครับกินกับบริสุทธิ์ดอก อืม
กินข้าวกันเด้อพี่น้องมาที่นี่
เอามาครับ นี่ครับ ขอลาไปซ้ำนี้ครับตอนคลิปนี้ สาวครับว่าเห็นเขาเนาะ กดไลค์กดแชร์เลยครับผม กดติดตามนะครับ ลงมานะเขินเป็นแจ้งครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
อยากได้เมนูอันหยังคอมเมนต์มาครับสิพาไปหา
อืมหาบ่ได้ก็จะว่ากันครับ